สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ LAN7IS นะคะ วันนี้มาทำ how to แต่งหน้าสำหรับสาวตาชั้นเดียวอีกแล้วนะคะ ลุคที่เราจะมาแต่งกันวันนี้ก็จะเป็นลุคโทนสีน้ำตาลทองแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นลุคที่ติส create มาจากพาเลต Naked Honey ตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเรามาแชร์วิธีการกรีดอายไลเนอร์สำหรับสาวตาชั้นเดียวที่ติสเพิ่งค้นพบนะคะ เราพบว่ามันกรีดออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็วันนี้จะมาแชร์วิธีการซ่อมอายไลเนอร์ที่เรากรีดพลาดไปนะคะ แต่ว่าแต่งตาเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ไม่อยากลบแล้วแต่งใหม่นะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มที่หน้าสดเหมือนเดิมเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ จะใช้ลิปของ Country and Stream Natural Honey Lip นะคะ เนื่องจากว่าติดเป็นคนที่ปากแห้งมากๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลงคอนซีลเลอร์ของ Maybelline Fit Me Concealer นะคะ ตามพวกรอยสิวแล้วก็ใต้ตานะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลย วันนี้ใช้รองพื้นของ Q Press Airy Matte Foundation นะคะ เบอร์ ศูนย์สาม ใช้ฟองน้ำของ Q Press นะคะ ฉีดสเปรย์น้ำแร่แล้วก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลย เซตรองพื้นนะคะ ด้วยแป้งของศรีจันทร์ Translucent Powder นะคะ ก็ลงให้ทั่วใบหน้าเหมือนกันเลยนะ หลังจากนั้น contour นิดหน่อยด้วย Catrice Sun Glow Matte Bronzing Powder นะคะ ไม่ได้ contour อะไรเป็นพิเศษแค่ลงให้หน้ามีมิติขึ้นนะคะ ในส่วนของตาครั้งนี้เราจะใช้พาเลต Naked Honey ตัวนี้เลยนะคะ ติ๊จะใช้สี Sting นะคะ ในการเขียนคิ้วก่อน ก็เขียนด้วยแปรงแบบนี้นะคะ รอบนี้เขียนคิ้วไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษก็แค่เขียนให้เป็นทรงคิ้วของเราเนาะ ก่อนที่จะแต่งตานะคะ ติ๊กก็จะใช้แป้งฝุ่นเนี่ย bake ใต้ตาไว้ก่อนเพื่อกันอายแชโดว์ fall out นะคะ แล้วก็เราจะเริ่มที่สี Sweet นะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลย เพื่อเป็น base ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะใช้สี Swarm นะคะ ลงช่วงหางตานะคะ ไล่ไปจนถึงเกือบกลางตาเลย แล้วก็จากนั้นนะคะใช้แปรงแบนเล็กๆเนี่ยลงสี Swarm เหมือนกันที่หัวตาเบาๆนะคะ หลังจากนั้นใช้สี Keeper นะคะ ลงที่หางตาเกลี่ยในพื้นที่ที่แคบกว่าสีเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คัดเบ้านิดนึงนะคะ ไล่ไปตามรอยเบ้าตาของเราเลยนะคะ ถ้าใครหาเบ้าไม่เจอก็เคยบอกวิธีหาเบ้าไปแล้วเนาะ ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ค่อยๆลงทีละนิดนะคะ ลงเบาๆ แล้วก็เช็คว่าเห็นเบ้าชัดหรือยัง หลังจากนั้นนะคะใช้สี Swarm นะคะ ลงขอบตาล่างด้วยนะคะ ประมาณ สองในสาม ของตานะคะ หลังจากนั้นตามด้วยสี Keeper ลงแค่ หนึ่งในสาม ของหางตาก็พอค่ะ จากนั้นใช้สี Drip นะคะ ลงที่หางตาในบริเวณที่แคบกว่าสีเมื่อกี้อีกนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับดวงตา แล้วก็ลงที่โทนขนตานะคะ เกลี่ยขึ้นมาให้เลยชั้นพับตาของเราขึ้นมานิดนึง อย่าลืมลืมตาเช็คด้วยนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะติ๊กจะใช้สี Keeper นะคะ จิ้มกับแปรงเล็กๆ แล้วก็ลงตรงหัวตาเพิ่มนิดนึง เพื่อเพิ่มมิติให้กับตาเราอีกนิดนึงค่ะ ต่อไปใช้สี Sting นะคะ ลงกับแปรงที่เล็กแล้วก็บางๆนะคะ ทาให้ชิดโคนขนตานะคะ หลังจากนั้นใช้สีโกลเด้นนะคะ กับแปรงฟูๆใหญ่ๆนะคะ ลงช่วงกลางตาเกลี่ยให้ฟุ้งๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงเล็กๆนะคะ ลงที่ขอบตาล่าง ช่วงกลางตานะคะ เว้นหัวตาไว้นิดนึง หลังจากนั้นนะคะ ติ๊กจะ top ด้วยสี Honey เบาๆนะคะ ใช้แปรงฟูๆเหมือนเดิม ก็ top บางๆนะคะ ให้ตาเราดูมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าสีที่ขาวที่สุดของพาเลท Naked Honey เนี่ยมันขาวไปนิดนึง ติ๊กก็จะยืมสีมาจากพาเลท Tarte ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าสี Nude Beach เป็นสี shimmer ที่ทองเกือบขาวนะคะ เอามาลงที่หัวตาแล้วก็ตรงขอบตาล่างช่วงใกล้ๆหัวตานะคะ
If you find the one, you should never give her up.
หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วนะคะ top สี Nude Beach เหมือนเดิมไปที่กลางตานะคะ ในบริเวณที่แคบกว่าสี Golden เมื่อกี้เพื่อเพิ่มมิติให้กับดวงตาอีกนะคะ
These days I don't worry about much.
หลังจากที่แต่งตาเสร็จแล้วเนี่ย ติ๊กก็จะปัดแป้งที่ bake ใต้ตาออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มกรีดอายไลเนอร์นะคะ วิธีการกรีดอายไลเนอร์ของติ๊กในครั้งนี้นะคะ ปกติหางตาเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่รอบนี้เราจะกรีดให้อยู่ในบริเวณที่อยู่ก่อนหางตาของเรานิดนึง ก็คือกรีดขึ้นมาจากหางตาจริงเรานิดนึงนะคะ ค่อยๆกรีดทีนิดแล้วก็คอยมองกระจกเช็คดูนะคะ ว่าอายไลเนอร์ออกมาดูเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่อยๆเติมหางตา พอหางตาได้ความสูงแล้วก็องศาในระดับที่เราต้องการแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆขีดอายไลเนอร์จากหางตานะคะ เชื่อมมาที่ตรงกลางตาของเรานะคะ พอเชื่อมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆถมอายไลเนอร์ให้เต็มนะคะ แล้วก็มาที่ตาข้างนี้นะคะเผอิญว่ามือลั่นไปนิดนึง แล้วก็มีอายไลเนอร์เกินออกมานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็กรีดข้างนี้ให้เสร็จไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแก้กันทีหลังนะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดนะคะ ต้องใจเย็นๆมากเลยนะทุกคน อายไลเนอร์จะได้ไม่เบี้ยวเนาะ ส่วนอายไลเนอร์ข้างนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าติดกรีดพลาดไปเมื่อกี้นี้นะคะ วิธีการแก้นะคะ ติดก็จะป้ายคอนซีลเลอร์ไปที่หลังมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กับแปรงคอนซีลเลอร์ที่เล็กๆแบนๆนะคะ ค่อยๆแตะคอนซีลเลอร์ทับเส้นอายไลเนอร์ที่เราไม่ต้องการนะคะ ค่อยๆแตะทับทีละนิดจนมันค่อยๆจางไปนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้แห้งนิดนึงก่อนนะคะ พอคอนซีลเลอร์เริ่มแห้งแล้วเนี่ย เราก็ทาสีอายแชโดว์ที่เราทาไว้ตรงหางตาเนี่ยทับลงไปนะคะ มันก็จะทำให้อายไลเนอร์ที่เรากรีดพลาดเนี่ยมันดูจางลงนะคะ หลังจากนั้นก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าเลยค่ะ มาสคาร่าวันนี้เราใช้ของ Kiss Me Heroine Make นะคะ สีดำนะ มาสคาร่าตัวนี้คือดีมากทุกคนแบบติดทนมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอแต่งตาเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นแก้มนะคะใช้ของ Wet n Wild Color Icon สี อี สามสองเจ็ด สอง ตาเราแต่งหนักแล้วนะคะ แก้มก็จะใช้สีที่เบาๆหน่อยเนาะ ลิปวันนี้เราใช้ของ Wet n Wild นะคะ สี อี เก้าหนึ่งสาม ซี นะคะ ทาแล้วก็เม้มเกลี่ยให้เกินขอบปากจริงเราออกมานิดนึงนะคะหลังจากนั้นนะคะติ๊กจะใช้สี Fly By ที่อยู่ใน Naked Honey นะคะ แทนไฮไลท์ในวันนี้ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างขาวมากๆเลยนะคะ แต่ก็เป็นขาวที่ไม่ได้เอะอะเกินไปนะคะ ก็ลงที่จมูกนะคะ ท้องคิ้ว โหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ ตรงกระจับปากแล้วก็ตรงคางนิดนึงนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับลุคโทนน้ำตาลทองนะคะ ที่ติส create มาจากพาเลท Naked Honey ตัวนี้นะคะ ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่แต่งสนุกมากๆ แล้วก็ออกมาสวยด้วยนะคะ อันนี้สามารถแต่งออกงานได้เลยนะ คิดว่า <laughs> ก็หวังว่าทริคในการซ่อมอายไลเนอร์ที่ติดเอามาแชร์นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ วิธีการกรีดอายไลเนอร์เนี่ยเดี๋ยวรอให้ติสแม่นกว่านี้อีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปสำหรับกรีดอายไลเนอร์แยกให้โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบคลิปแต่งหน้าสำหรับสาวตาชั้นเดียวแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของติสนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูลุคแบบไหนโทนสีไหนสำหรับสาวตาชั้นเดียวเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้ลองทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันนะคะ จะได้ลองหาเครื่องสำอางหรือหาลุคใหม่ๆมาลองแต่งเล่นกันดูเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't.